สวัสดีครับ พบกันกับตลาดนัดโคกระบือ ชมพู่บุตรร้อยเอ็ดพี่น้องติดตามชมกันเด้อ สวัสดีครับพบกันกับตลาดนัดโคกระบือ ชมพู่บุตรร้อยเอ็ดพี่น้อง ประจำวันที่ สิบเจ็ดมกราคมสองพันห้าร้อยหกสิบเก้า เวลาประมาณเจ็ดโมงยี่สิบสองนาทีพี่น้อง บรรยากาศซื้อขายควาย คึกคักแล้วพี่น้องการซื้อการขายก็รู้สึกว่าดีขึ้นอยู่ควายก็ได้แต่ว่างัวที่เป็นยังไงติดตามที่ชมเพิ่นไป นี่ก็ตัวใหญ่พี่น้องโอ้ตัวใหญ่สูงอันนี้สูงร้อยหกได้อยู่พี่น้องแต่ว่าจักบาทตัว อ๋อตัวใหญ่ตัวนี้ สูงร้อยหกได้พี่น้อง นี่ก็งามอยู่เจ้าของเพิ่นอยู่ไสบุ ตัวใหญ่แล้วพี่น้องควายงัวโอ้นี่เด้ มา เรียบร้อยแล้วบ่
ขายแล้วครับ
คือจังฮอดสเปรย์แล้วจักบาทละขายไป
ห้าหมื่นเก้าพันสี่ร้อยครับ
บาทตัวใหญ่เนาะ
ครับพ่อแม่
ห้าหมื่น แม่มีลูกพร้อมบ่ นี่บ่ลูกอ่ะนี่อ๋อลูกตัวผู้นี่บ่ปาดแม่ขายได้ห้าหมื่นอันนี้เราเป็นลูกผู้ใดครับนี่
ลูกน้องเลยเด้
ลูกนอก พอสว่างได้หูบ่
ผมจำ
จำไม่ได้เนาะแต่ว่าก็
แต่ว่าใบคือคือเซิงกับมือนี่แต่ว่าใบผมบ่ได้เอามานำ
เออ อ๋อมาตัวนี้ได้ห้าหมื่นพะนะอันนี้ไปเวียดตัวนี้
อันนี้ออกเวียดครับลูกเขาพา
โอ้ โอ้เสียดายเนาะบ้านเฮาก็เป็นเตาไปเลี้ยงอยู่เด้
แต่แม่นซื้อสองแสนสองแสนสี่
เนี่ยเออสองแสนแต่ว่าขายได้สักหมื่นกว่า ขายได้จากเจ้าเงินก่อนแต่
โอ้ขาดได้บ่
เนี่ย
ขายห้า
ซื้อสองแสนขายโอ้ขาดหลายเนาะไอ้เนาะ
ห้าหมื่นเก้าพันสี่ร้อย
ขายห้าหมื่นเก้าพันสี่ร้อยเงินถิ่มไปแสนห้าเนาะแสนห้ากว่า <laughs> แต่ว่าก็ได้ลูกคนเดียว
ซื้อมางี้กว่านี้น้อย
นี่ซื้อมาไงก็เนี่ยแสนกว่า
สองแสนสี่
สองแสนสี่เนี่ยไงกว่านี่จักน้อยพนาเพิ่นมาซื้ออันนี้มาน้ำกันบ่ไอ้
บ่บ่
เออนี่มัน
ของ
ตัวใหญ่เนาะ
ซื้อมาจนมาได้ลูกสองตัว
ไป มาสีแดง ได้ลูกสองตัวแล้วว่าได้ลูกสองตัวแล้ว ตัวลูกลูกตัวแรกขายได้หลายไปไหน
ขายไปสขายไปสามแสนสี่
ลูกมันน่ะโอ้ยกำไรแล้วล่ะกันว่าแสนเราได้กำไรแล้วพี่น้องแต่ว่าเหลือลูกตัวแต่เป็นตัวผู้เนาะลูกตัวเมียว่ะตัวนั้น
แม่ ขายของ แม่นครับตัวแม่
โอ้ได้ทุได้กำไรตัวสั่นได้กำไรตัวนี้
มันหัน
ชิวๆ
มาคิดค่าเลี้ยงมันก็
ตัวนี้ โอ้ยอย่าไปคิดถือว่ากำไรกันแล้วกันไอ้
แม่นอยู่
เออนี่นี่อันนี้เดี๋ยวหลายตัวนี้เปิดหลายไหน
ตัวนี้ผมขายไป สามหมื่นเก้าพัน
เรียบร้อยแล้วมันมานี่เออเรียบร้อยไปแล้วเรียบร้อยไปแล้ว
สองร้อย เขาพัม
เดี๋ยวนี้อยู่ขอกอยู่ฟาร์มมีบ่ไอ้
มีครับมี
เอาอยู่ขอกอยู่ฟาร์มกันหาแบบนี้เพิ่นโตจักบาทก็จังโทรหากันเนาะไอ้เนาะ
แต่ว่า
เดี๋ยวนี้คือเพิ่นเบิดแล้วเดี๋ยวนี้เอามานี่คือเบิดสุโตแล้วเนาะไอ้เนาะ เบิดแล้วแต่ว่า
ตาอยู่บ้านก็ยังยังมี
คันอยากได้ไม่ก็เอาเบอร์โทรมาอยากได้
ศูนย์แปดสอง
ศูนย์แปดสอง
แปดเก้าหนึ่ง
แปดเก้าหนึ่ง
สองห้าห้าสาม
สองห้าห้าสามเนาะ
ห้อยเสี้ยนทั้ง
ห้อยเซียน
กาฬสินธุ์ดอนสัก
กาฬสินธุ์เนาะเออเห็นหน้าตาเราก็อุดหนุนเราไปเด้องัวเรามีแต่ตัวงามนี่แหละแต่ว่าแต่ว่าตัวนี้เรียบร้อยไปได้เด้อพี่น้อง เนาะไอ้เนาะไว้แล้วแต่ว่าหาไม่นี่อยู่ในของนี่โทรมาเลยนี่เนาะใส่นี่บอกนี่ก็ได้ งัวลำแสนนี่ขายลำหมื่นให้มึงเงินบ่ไอ้เนาะ
มันบ่ไหวมันบ่ไหว
<laughs> มันบ่ไหวแล้วนะเออตัวใหญ่เด้อพี่น้องแต่นี่เราเรียบร้อยแล้วนี่ต้องเอาออกมาระบายพนะเราออกมาเองนี่คุณ
มันหลาย ต้องเอาออกว่า
คุณตัวใหญ่ดีพี่น้องตัวใหญ่ดีสูงร้อยหกได้พี่น้อง ฮะร้อยเจ็ดป่ะนี่ ร้อยเจ็ดป่ะนะนี่ร้อยเจ็ดอันลูกเราได้ยักปีแล้วนี่ โอ้ลูกของเก้าเดือนมาตั้งพ่อปีป่ะนะอันนั้นก็มาตั้งถึงปีนี่พี่น้องลูกเก้าเดือนนี่ เออห้าหมื่นเก้า ควางงัวลำแสน <laughs> เดี๋ยวห้าหมื่นเก้า เออเออเราเงินเสียเราสองแสนกว่าบาท <laughs> แสนกว่าบาท ไปเวียดแล้วนั่น อืม คนสนใจอยู่เป็นไดงามเด้ตัวใหญ่มันใหญ่ไปก่อนนะพี่น้องเอาเอามันมันพ่อยมันมันเนี่ยพี่น้องลูกเราเอานี่บางยีแค่นี้นี่กับแม่นึงเนาะ กับแม่ลูก เปิดไปหลายไปไหนเนาะครับพ่อให้เอาสวัสดีครับแม่นบ่นี่แม่นบ่นี่
ขายร้อยขาย
เรียบร้อยแล้วได้หลายบ่ล่ะได้บ่ เปิด
บ่ขายเขาจะถึงเมียบ้านมัน
แต่จะทุนเมื่อบ้านได้จักหมื่นน่ะ
ได้สี่หมื่นสี่ครับ
แม่ลูกอ่ะโอ้ยแม่ลูกสี่มันสิติดภาษาอังกฤษพร้อมเลย <laughs> ยังกับเก้าที่เก้าบ่เก้าที่เก้าศูนย์สองเนาะศูนย์เอสบ่ โอเอส แล้วลูกผู้ใดนั่นโอ้นี่เรียบร้อยไปแล้ว
สามหนึ่งครับ
ลูกสามหนึ่งพร้อมมึงหนาเล่าพี่น้องมึงหนาเล่าแต่ว่าเรียบร้อยแล้วมีไหมอยู่ขอกเป็นหาได้ว่าแบบนี้
มีมีครับมี
มีอยู่ยังมีวันเนาะแต่อันนี้เอาออกไปขาดทุนเนาะนี่เนาะเอาเบอร์โทรมาขันมีตัวไม่
ศูนย์แปดห้าครับ
ศูนย์แปดห้า
ห้าเจ็ดสี่
ห้าเจ็ดสี่
เก้าสองเก้าห้าครับ
เก้าสองเก้าห้าแต่มุนี่เรียบร้อยแล้วขันหาไม่ก็เว้าไปเนาะไอ้เนาะแบบ
มีอยู่บ้านสองโคมไผมาไผเลย
งัวมาแต่ไสนี่สองคมยัน
ยโสครับยโส
ยโสมีแต่แบบนี้เนาะโอ้นี่นี่มีอันนี้ลำร่องพี่น้องโตโซ่โซ่สูงลอยหาได้เนาะไอ้เนาะ
ประมาณนี้
สูงลอยหาได้เครื่องดำครบแล้วลูกจักตัวละไอ้นี่
ลูกสองโตครับ
ลูกสองตัวแต่นี่ลำร่องตลาดมาเสียบตลาดเนาะขันบ่เสียบมันสิบ่หูราคาเนาะไอ้เนาะ <laughs> พ่อได้เสียบพ่อได้หูขันพ่ออยู่สนามสนามกับอุ่นนุนเพิ่นไอ้ไปเนาะเอามันมันไอ้นี่ แต่ว่านี่เรียบร้อยแล้วขันหาตัวไม่นี่ใส่นี่ใส่นี่โทรหาเพิ่นเนาะพี่น้องอ้าวมันมันพ่อมันมัน เราเรียบร้อยแล้วแต่ว่าขาดทุนบ่ขาดทุนก็โทษเช็คเพิ่นไปนี่ใหญ่ๆแล้วพี่น้อง ของเพิ่นอยู่ใส่บุโอ้งัวมีแต่ตัวใหญ่งามๆเด้อปากทางเขาเราพี่น้อง ปากทางเขางัวงามหลาย เจ้าของเพิ่นอยู่ใส่บุบ่ฮู้เด้อนี่พี่น้อง ตัวนี้ก็แดงองตรงอยู่นี่จักหมื่นบุนี่ จักหมื่นบุนี่โอ้เปิดจักบาทเนาะสวัสดีครับเปิดจักบาทแม่ห้อยเนี่ย
เปิดไว้สามสี่จ้า
สามหมื่นสี่พันเนาะ
จ้า
แม่สาวบอกแม่แยกลูก
ไอ
แยกลูกอยู่เนาะนี่ห้อย
เพิ่นได้ลูกตัวหนึ่งแล้ว
อ๋อลูกตัวหนึ่งแล้วอ่าลูกสองก็ไปข้างหน้าเนาะ
มันนั่นเขาเจ้า บ่เซิงไว้เขาเจ้า
ผสมแล้ว
บ่
หมอพระท่านผสม
มันขึ้นนะแต่เช้าหมู่บ้าน
อ๋อขึ้นมาเจ้าวัน นี่นี่พี่น้องเราเป็นลูกผู้ใดหูวัน
บ่รู้จ้ะ
บ่รู้เนาะเอามาคือกัน
เจ้าของเพิ่นสิขาย
เดี๋ยวมันสิขาย
เจ้าของเพิ่นแม่นเลี้ยงบ่ไหว
เนี่ยเลี้ยงว่าไหว
เพิ่นเฒ่าเพิ่นเลยขาย
โอ้เพิ่นก็เลี้ยงงัวงามอยู่เด้เนาะมันมันงามแหมเพิ่นเลี้ยงงัวงามดีอยู่พี่น้องนี่ผู้ใดสนใจตัวมาเลยจักบาทก่อน
สามหมื่นสี่จ้ะ
สามหมื่นสี่เอาเบอร์โทรมาสามหมื่นสี่
ศูนย์เก้าสอง
ศูนย์เก้าสอง หกสี่สอง
สี่สี่สามสอง
สี่สี่สามสองโทรมาเด้อพี่น้องผู้ใดสนใจก็โทรหาเพิ่นไปตอนนี้มันยั่งเนาะขันบ่ยั่งก็โทรเว้าโทรว่ากันไปนะแม่ห้อยเนาะเว้ากันยาวๆไป อยากหาอยู่คอกหาให้ไหมก็เว้ากันไปเนาะ แม่ห้อย
พร้อมเซิง
เออพร้อมผสมแล้วแต่ว่าตัวนี้ขันมันเล่ามาตลาดมันก็ต้องขายแล้วพี่น้อง อืมแต่ว่าขันมันยั่งขันบ่ยั่งก็ให้หาไม่ก็เว้าไปเนาะแม่ห้อยเนาะราคาสำนันสำนีส่งรูปส่งไล่กันเหมือนก่อนก่อนก็ได้สูงร้อยหาได้พี่น้องร้อยหาได้หาบวก เครื่องดำเครื่องใหญ่พี่น้องอ้าวโทษเจ๊โทษถามหอยไปแม่ห้อยเพิ่นไป อ่ามันมันแม่ห้อยมันมัน การซื้อการขายงัวกะตามนี้เราพี่น้องนี่ก็แม่นึงเนาะโอ้แม่นี่ก็งามดีอยู่พี่น้องงัวทางเขามีแต่แม่งามเด้อพี่น้องเด้อ
เก้ากับ
อืม
โอ้ยกูละเงิน
อีกแม่นึง นี่หยังเงินนี่หยังตอนนี้ฮะเงินหยัง
เงินเต้าเดี๋ยวเราขายของเราขายบ่เป็น
นี่ ขายว่าเป็นมันได้เงินอยู่ดิล่ะ
บ่
<laughs> มันถือว่ามันได้ถือว่าไอ้
บ่มันขอตกลงมันเว้าบ่ถือกัน
บ่บ่ว่าถือกันโอ้มันชัดเจนเนาะบ่ว่าชัดเจนเนาะ
ขายของมันก็ต้องเว้ามันชัดอย่าบอกว่าสิตำใจ
โอ้โอ้ว่าพี่จักบาทละไอ้
สามหมื่นสองครับ
นี่สามหมื่นสองเนาะแม่สาววะของแม่แยกลูกเนื้อทองเลยนี่
หมอทองครับ
หัวทองโอ้ทองทองแรกเนาะ
งาน
นี่ทองแรกสูงร้อยสี่ได้เนาะร้อยสี่อ่อนสามแก่ๆแล้วพี่น้องนี่สูงยาวเท่าอีโตงาม แม่สาว งามแม่เราเป็นลูกผู้ใดของบ่
โอ้จัก
โอ้จากเนาะแต่มันก็งามอยู่นี่เอาฝากเบอร์โทรมา
ศูนย์หกหนึ่ง
ศูนย์หกหนึ่ง
ห้าสามสอง
ห้าสามสอง
ห้าหนึ่งสี่สี่ครับ
อ่าเอียงก่อน
ห้าหนึ่งสี่สี่
ห้าหนึ่งสี่สี่โทรมาพี่น้องง่วงมาใส่ครับ
ยะโสครับ
ยะโสเฮานี่เนาะอ่าผู้ใดสนใจก็โทรมาเนี่ยคันมันได้ขายก็ว่ากันไม่น้อยเนาะ
งาน
ให้โทรเช็คโทรถามเพิ่นไปอยากให้หาให้ก็บอกไปเนาะอยากให้หาให้มาตลาดประจำเนาะไอ้ถ่ายถ่ายเล่าประจำพี่น้องถ่ายเล่าประจำนี่พี่น้องถ่ายเล่าประจำหางก็เป็นปุ่มม้วนเดินต้นดีง่วงมาแต่ยโสพี่น้อง เครื่องก็งามดีอยู่พี่น้องเครื่องก็งามดีอยู่โอ้งามพี่น้องงามผู้ใดสนใจก็ให้โทรเพิ่นไปโทรน้องโทรไปโทรไปเพราะว่ามันก็ต้องเว้ากันยาวๆดอกพี่น้องการซื้อการขายก็ได้เอ้า อ่ะฟังไปโอ้มื้อนี้ใบสัญญาคนก็มาหลายอยู่ เป็นไงพอมาซื้อมาขาย เรียบร้อยไป เบิดแล้วมานบ่พอ
มาตัวเดียวโอ้ยพอได้ค่ารถ
<laughs> ได้ได้ค่ารถอยู่เนาะ แต่ว่าค่าอยู่ค่ากินจกออกเป๋า <laughs> เอาเอามาไปหยังพอว่าไปหยัง โทษเจ๊ มาไปหยังขายเด็กขายที่เก่าละเนาะ บรรยากาศซื้อขายงัวก็ตามนี้ครับพี่น้อง งัวก็มาหลายอยู่พี่น้องแม่นี่ โอ้นี่งัวหลายอ่ะ สวัสดีครับ เป็นได้ได้มากตัวเรียบร้อยแล้ว โอ้งามงามงามมีแต่ตัวงามเออมันถ่ายเรียบร้อยแล้วนะฮะ บรรยากาศซื้อขายงัวกะลังเขาอยู่พี่น้องลังเขาอยู่ เอามามึง นี่แม่นึงครับพี่น้องโอ้แม่นึงอ้าวสวัสดีครับหมานไปมั้ยนี่ ว่าท่านหมานได้มากตัวไอ้ เนี่ยจักบาทแม่นี่
อืมสามสาม
สามหมื่นสามเฮ้ยนี่สามหมื่นสามพี่น้อง สามหมื่นสาม โอ้ท่องไปนี่
พอร้อยร้อยนะ
อ๋อสิออกเร็วๆนี่อ๋อคือมันท่องใหญ่พี่น้องสามหมื่นสามพะนะนี่มันสะโพกมันลั่นเอาเด้นี่ นี่สะโพกลั่นเอาพี่น้องนี่คันมึงตัวนี้ลุบๆนี่ ออกลูกเลยพี่น้องเตรียมโตแล้ว นี่นี่ตัวนี้ สะโพกมันสิลั่นปุ๊บลงมานี่ คือมันท้องเนาะไอ้เนาะอันสะโพกลั่นกับแม่นเด้ผสมยังไงไอ้
ครับผมคนละคน
อืม จำไม่ได้เนาะ
ครับครับ
จำไม่ได้พี่น้อง พี่น้องสามหมื่นสามพันพี่น้องเครื่องดำพี่น้องเครื่องดำสูงเงาเข้าดีโอ้แข้งขาหางเลยเข้าพี่น้องผู้ใดสนใจก็โทรมาเลยสามหมื่นสามได้เนาะ สามหมื่นสามแล้วลูกจักตัวเหรอ
ว่าสาวหอเนี่ย
ลูกท้องแรกเนาะสาวท้องแรกนี่สาวท้องแรก
สามสามพัน
ผู้ใดสนใจก็โทรหาเพิ่นไปเอามีเบอร์โทรบ่ไอ้
นี่ครับ
ขอแน่
ศูนย์เก้าสาม
ศูนย์เก้าสาม
ศูนย์สองศูนย์
ศูนย์สองศูนย์
สี่หนึ่ง
สี่หก
สี่หนึ่ง
สี่หนึ่ง
ครับเจ็ดศูนย์
สี่หนึ่งเอียงก่อน
เจ็ดศูนย์
เจ็ดศูนย์อ่าสี่หนึ่งเจ็ดศูนย์พี่น้องงัวมาใส่ครับยโส
คืออะไร
ศิริราชเนาะอ่าศิริราชศรีเกตเนาะไอ้เนาะอ่าศรีเกตพ่ออยู่สนามกับอุดรได้เนาะเออพ่อสนามสนามอุดร อุดรเราไปพี่น้องทายเราประจำสนใจก็โทรมาหาเนาะไอ้เนาะอ่ามันมันไอ้มันมันอันนี้แมนบ่ตัวนี้แมนบ่
นะครับ
ตัวนี้จักบาทตัวนี้ของเพิ่นบ่
สามสามก่อน
สามสามสามหมื่นสามมือกันนี่เบอร์เดียวกันนะพี่น้องนี่แม่แยกลูกกันเนาะเห็นเนาะอ่าแม่แยกลูกคือกันเอาผู้ใดสนใจก็โทรหาเพิ่นไปพี่น้องง่วงๆจับจอกจับทรงก็บอกกันไปพี่น้องบอกกันยาวๆกันไป นี่ยังพอ มาซื้อมาขายพอ มาขายหมานไป เอาหมานแล้วพอนะอ๋อหมาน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  บรรยากาศซื้อขายงัวกับตานี่พี่น้องอ่างัวก็เริ่มบางตาแล้วพี่น้อง อืม อืม บรรยากาศซื้อขายงัวมื้อนี้ก็วันที่สิบเจ็ด ลอตเตอรี่ก็คือจังขายดีแท้อ๋อสวัสดีครับไอ้ ตัวผู้จักบาทอะแม่เนี่ย
แม่นี่บ่
ครับผม
แม่นี่ห้องไว้สี่สิบเจ็ดครับ
ท้องก็ได้เนาะสี่หมื่นเจ็ดนี่
เจ็ดเดือน
ท้องเจ็ดเดือนอ๋อใกล้แล้วสิออกก็ตัวนี้ใกล้ได้กินน้องแล้ว ตัวใหญ่สี่หมื่นกว่าบาทพี่น้อง ตัวเพิ่นผสมยังไว้ไอ้
ผสมนี่ยังก็ต้องเนี่ย ใบมันอยู่รถเหมือนบ่ได้เบิ่งใบเลย
อ๋อว่ามีเราไม่ก่อยเนาะไอ้เนาะเนี่ย
ผสมเอ
นั่น่
อมี
มี
ลูกเอ่อพ่อนอกครับตัวนี้ตัวนั้นจะเป็นเอ่อบิ๊กโชว์ครับ
อืมพ่อน้อง อ๋อตัวพากันไป
ตัวนั้นจะเป็นบิ๊กโชว์ท้องเหมือนกัน ตัวนี้เจ็ดเดือนตัวนั้นแปดเดือนกว่า
อ๋อตัวนั้น ตัวนั้นบิ๊กช่วงตัวนี้แปดเดือนตัวนี้เจ็ดเดือนอืมตัวนั้นบิ๊กโชว์ตัวนั้นเปิดร้านเลยเนี่ย
ตัวนั้นขายแล้วครับ
เรียบร้อยแล้วโอ้นี่เรียบร้อยแล้วนี่เดี๋ยวตัวนี้พี่น้องสนใจโทรมาเอาฝากเบอร์โทรนะครับ
ศูนย์เก้า
ศูนย์เก้า
สามสาม
สามสาม
เจ็ดสามหก
เจ็ดสามหก
เจ็ดศูนย์สองครับ
เจ็ดศูนย์สองโทรมาได้งัวมาใส่ครับ
งวดจะสามารถครับ
อาจสามารถร้อยเอ็ดเนาะเอาโทษจิกโทษถามพอให้เพิ่นไปพี่น้องโอ้นี่สะโพกก็เริ่มลั่นแล้วพี่น้อง เริ่มลั่นแล้วมีเรามีก่ออยู่เด้อนี่สะโพกก็เริ่มลั่นคือกันนะพี่น้องนี่ สะโพกเริ่มลั่นแล้วหางเลยเข้าพี่น้องหางเลยเข้างามดีอยู่พี่น้องงัวเราผู้ใดสนใจโทรหาเพิ่นไปพี่น้องงัวงัว กับจอกกระทรงนี่กับแม่นี่กับสะโพกก็เริ่มแล้ววันต่อไปเริ่มลั่นคือกัน มันมันพอยมันมัน เห็นได้พอหมันไป จักบาทล่ะจักหมื่นเนี่ยตัวเนี้ย
สองหมื่นสองครับ
สองหมื่นสองแม่สาวบอกแม่แยกลูก แม่แยกลูกเนาะนี่ แม่ม่านม่านสาว ม่านสาวอีกต่างหากนี่ม่านสาวนี่พี่น้องม่านสาว สองสองหมื่นกว่าเนาะไอ้เนาะสองหมื่นกว่า
สองหมื่นสอง
สองหมื่นสองเอามีเบอร์โทรไว้ไอ้ ขอแน่
ศูนย์หกห้า
ศูนย์หกห้า
สี่เก้าสอง
สี่เก้าสอง
เจ็ดสองเจ็ด
เจ็ดสองเจ็ดแปดอ่าโทรมาหาผู้ใดง่วมาใส่ครับ
รัตนาครับ
รัตนสุรินทร์เนาะผู้ใดเห็นอยู่ขอกอยู่ความก็โทรหาเพิ่นไปรัตนสุรินทร์ ง่วมาแต่สุรินทร์พี่น้อง ง่วมาแต่สุรินทร์สูงก็ร้อย สี่ได้อยู่พี่น้องร้อยสี่ได้อยู่พี่น้องแต่สูสีกับแม่นี่นะแม่นี่ก็ร้อยสี่บวก อันนี้ประมาณร้อยสี่อ่อนๆโทรเจ็ดโทรถามพลอยเพิ่นไปอ่ะ บรรยากาศซื้อขายงัว เวียดเป็นซื้ออยู่นะพี่น้องเวียดกำลังหาซื้ออยู่ เวียดเป็นหาซื้ออยู่ มันไปไอ้มันไป เป็นได้ฮะ บ่คือว่ะยังไงสิว่าบ่คือจักบาทบ่คือเนี่ย
ห้องสองหมื่นน้อยๆก็บ่มีคนต่อ
สองหมื่นน้อยๆก็บ่ทันต่อ ตัวนั้นก็แม่นบ่
แม่นเบิดเลย
ตัวนี้ก็สองหมื่นได้นี่
ตัวนี้ห้องสองหมื่น จื้อๆนี่ล่ะ
สองหมื่นซื้อก็บ่ทันต่อตัวนั้นก็สองหมื่นคือกัน
เออบ่คนต่อ
มีแต่แม่แยกลูกบ่ของแม่สาวเบิดนี่
มือนี่แม่สาวอันนี้แม่ แยกลูก
อันนี้แม่แยกลูกแน่มันจะเอากันอยู่เว้ยเอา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 
ดึงไว้ทำไม
ดึงไว้ดึงไว้นี่นี่พี่น้อง
ครับไปคนละตัว
สองหมื่นกว่าหมื่นอ่อนๆสองหมื่นอ่อนสองหมื่นยังก็บอกกันไป มีเบอร์โทรบ่ไอ้
เบอร์โทรชื่อว่า
อ๋อจำเบอร์โทรบ่ได้ว่าไปยังไงว่าไปยังอ่านี่ล่ะพี่น้องสิว่าสิมันจำยากอยู่เด้มันตั้งสิบโตพุ่นเนาะมันเลขนี่
รับตัว
แม่นอยู่สลับโตบ่นะอันบอกผิดก็โทษผิดไป แม่นโตไกลอีกผิดเด็กตัวเดียวทันเด้พี่น้องผิดลูกตัวเดียวอ๋อคนก็มาซื้อมาขายหลายอยู่มันต่อไป บรรยากาศซื้อขายงัว เอางัวก็หลายอยู่เด้พี่น้องมันไปละไอ้มื้อนี้ อ๋อมานํกันเด้อนี่เนาะมานํกันเอ้างัวก็ตามนี้พี่น้อง นี่ก็สามในตัวนี่ จักบาทละสามเนี่ย <laughs> ตัวละจักบาทละไอ้สามนี่ เรียบร้อยแล้ว นี่เรียบร้อยเดี๋ยวสองตัวตัวนี้กับตัวนั้นตัวกลางนี่เรียบร้อยแล้ว ตัวนี้จักบาทอัน
ตัวนี้ห้องสองหมื่นเจ็ดครับ
สองหมื่นเจ็ดอันนี้ไปเวียดเนาะ ปล่อยเวียดหลายไปเลยเวียด
หมื่นเจ็ดครับ
หมื่นเจ็ดตัวนั้นดิแม่ฝากไว้ดิ
ตัวนั้นมันได้ขาย
ว่าท่านได้ขายห้องเท่าไร
สองหมื่นเจ็ดครับ
สองหมื่นเจ็ดคือกันสองตัวนี้สองหมื่นเจ็ดตัวนี้ดิเฮ้ยอันนี้อันนี้นี่บ่มีสำนีเนาะแม่สาวไปเด้เนาะ
แม่ครับ
เดี๋ยวแต่แม่สาวสองหมื่นเจ็ดนะสองหมื่นเจ็ดโทรมาหาคนแจ้งขา ฝากเบอร์โทรในไอ้
ศูนย์เก้าหนึ่งครับ
ศูนย์เก้าหนึ่ง
ศูนย์ห้าเก้า
ศูนย์ห้าเก้า
ศูนย์หกสามห้า
ศูนย์หกสามห้าโทรเข้ามาพี่น้องนี่แม่สาวพี่น้องแม่สาวเครื่องแดงเครื่องแดงถึงสองตัวแต่ว่าเนื้อหนังได้พี่น้องเนื้อหนังได้ใส่มันดีสีมันได้ อ่าโทษเช็คโทษถามหอยเพิ่นไป สวัสดีครับพ่อหนู สวัสดีครับพ่อแดง
สวัสดีครับผม
มันไปพ่อแดงมานี่
หมานอยู่ครับได้ขั้วหน่อยกีตาร์มาขายตัวหนึ่งมื้อนี้ได้ได้ขายแล้วตะลงรถหมดแล้วครับผม
เรียบ มีเงินบ่ล่ะได้บ่ล่ะ
ได้
โอ้โลโลบ่ได้เออ ง่วงคักๆเดี๋ยว ง่วงคักๆเดี๋ยวบ่ได้โอ้บ่ได้พ่อหนูจักบาทพ่อหนูนี่ สองหมื่นกว่าหลายไปไหนพ่อหนู โอ้เขากลางปีกสองหมื่นสามพี่น้องสองหมื่นสามของพ่อหนูแม่สัง พ่อสังแม่หนู พ่อหนูแม่สังพี่น้อง สองหมื่นสาม แม่แยกลูกเนาะพ่อสังเนาะ พ่อหนูเนาะบ่ได้เอาเบอร์โทรพ่อหนูมา ฮะ ศูนย์หกสองแปดเก้าหกเจ็ด ห้าเจ็ด ห้าหนึ่งเจ็ดโทรมาพ่อสังหนูอ่ะโทรเช็คตัวถามพ่อหนูกันไปเอาตลาดงัวสวัสดีครับพ่อไอลี่ มาด้วยพอดี ผู้ใหญ่บ้านว่างเลย เอาว่าไป เนี่ย อ่ะตลาดงัว ช่วงชมพูบุตรร้อยเอ็ดคลิปแรกเอาซ้ำนี้ก่อนพี่น้องก่อนอื่นก็ฝากกดไลค์กดแชร์ฝากกดติดตามให้เด้อ สวัสดีครับ